ให้ลองสังเกตที่แผงของยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะว่าจะมีสัญลักษณ์ตัวหนังสือภาษาอังกฤษอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือตัว E ตัว D แล้วก็ตัว C นะคะ ซึ่งแต่ละตัวนะคะก็คือสัญลักษณ์ของระดับฮอร์โมนต่างๆ ซึ่งจะมีผลกับน้ำหนักตัวด้วยนะคะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ จากที่เราเคยทำคลิปเกี่ยวกับยาเม็ดคุมกำเนิดกันไปนะคะ ก็มีน้องๆนะคะ สอบถามกันมานะคะว่ากินยาเม็ดคุมกำเนิดแล้วทำไมมันอ้วนน้ำหนักเกินดูตัวบวมๆมีวิธีเลือกไหมคะว่าจะกินยาคุมแบบไหนที่จะทำให้ตัวไม่บวมน้ำหนักไม่ขึ้นนะคะ วันนี้พยาบาลแม่จ๋าก็ไปหาข้อมูลมาให้นะคะว่า วิธีการเลือกยาคุมกินตัวไหนนะคะ ที่จะทำให้น้ำหนักไม่ขึ้นตัวไม่บวมนะคะ หลักๆแล้วโดยส่วนใหญ่นะคะ ยาเม็ดคุมกำเนิดที่เราแนะนำให้รับประทานกันนะคะ ก็จะเป็นชนิดที่มีฮอร์โมนรวมค่ะ จะเป็นชนิด 21 เม็ดหรือว่า 28 เม็ดก็แล้วแต่นะคะ จะประกอบไปด้วยฮอร์โมนหลักๆอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็คือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนค่ะ สาวๆไปซื้อยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ ให้ลองสังเกตที่แผงของยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะว่าจะมีสัญลักษณ์ตัวหนังสือภาษาอังกฤษอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือตัว E ตัว D แล้วก็ตัว C นะคะซึ่งแต่ละตัวนะคะก็คือสัญลักษณ์ของระดับฮอร์โมนต่างๆ ซึ่งจะมีผลกับน้ำหนักตัวด้วยนะคะ1นะคะก็คือตัว E ค่ะ ตัว E จะเขียน 2 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือ EE ค่ะ ซึ่งย่อมาจาก Ethinyl Estradiol นะคะ นั่นก็คือหมายถึงฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นเองค่ะ ซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนในยาเม็ดคุมกำเนิดจะทำหน้าที่ในการควบคุมระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงนะคะ ซึ่งเลขที่เรามักจะเห็นนะคะของ EE นะคะก็คือ 20 30 35 นะคะ จะหมายถึงปริมาณเอสโตรเจนที่อยู่ในยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ 2นะคะก็คือตัว D ค่ะ ตัว D ย่อมาจาก drospirenone นะคะ ซึ่งก็หมายถึงฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนั่นเองค่ะ และตัว C นะคะ ตัว C ก็ย่อมาจากไซโปเตอโรนอะซิเตตค่ะ ไซโปเตอโรนอะซิเตตกับ drospirenone นี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่มาช่วยลดอาการต่างๆ ไม่พึงประสงค์นะคะของคุณสาวๆนะคะ เช่นอาการหน้ามัน อาการเป็นสิว อาการขนดกจากฮอร์โมนเพศชาย ช่วยให้สาวๆนะคะ มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง ช่วยในการลดอาการบวมน้ำ อาการคั่งน้ำ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงยาเม็ดคุมกำเนิด 3 สูตรด้วยกัน ที่จะช่วยลดอาการบวมน้ำ กินแล้วไม่ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ1นะคะก็คือยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดที่มีฮอร์โมนนะคะ EE 20D ค่ะจำได้ไหมคะ EE คืออะไร EE คือฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ Ethinyl Estradiol ตัว D ก็คือ drospirenone นะคะยาคุมตัวนี้นะคะ EE 20D นั่นก็หมายความว่าจะมีปริมาณของ Ethinyl Estradiol หรือว่าเอสโตรเจนอยู่ที่ประมาณ 0.02 มิลลิกรัมนะคะ บวกกับ drospirenone นะคะ ซึ่งยาคุมชนิดนี้นะคะ จะมีเอฟเฟกต์น้อยค่ะ กินแล้วไม่ทำให้ตัวบวม ไม่ทำให้ตัวอ้วน ไม่ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ ช่วยลดอาการเตือนก่อนมีประจำเดือนชนิดที่รุนแรงนะคะ เช่นอาการหงุดหงิด ปวดหัวนะคะ ปวดท้อง กินจุกจิก ลดอาการเหวี่ยงวีนต่างๆนะคะ ให้น้อยลงค่ะ 2นะคะ ช่วยลดอาการปวดประจำเดือนค่ะ สาวๆ คนไหนที่มีอาการปวดประจำเดือนบ่อยๆนะคะ ยาเม็ดคุมกำเนิดตัวนี้ก็จะดีมากๆค่ะ 3นะคะ นั่นก็คือไม่ทำให้เกิดอาการบวมน้ำค่ะ เพราะยาเม็ดตัวนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย drospirenone ซึ่งมีคุณสมบัติในการช่วยลดอาการบวมน้ำนะคะ 4นะคะช่วยรักษาสิวได้ในระดับปานกลางค่ะ ช่วยลดน้ำมันใต้ผิว ช่วยลดความมันของผิว ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของสิวนะคะ มาที่สูตรที่ 2 กันบ้างค่ะ ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดที่มีฮอร์โมน EE 30D นั่นก็หมายความว่ามีปริมาณ ethinyl estradiol นะคะ อยู่ที่ 0.03 มิลลิกรัม บวกกับ drospirenone นะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะจะมีเอฟเฟกต์นะคะ น้อยลงมาจากกลุ่มที่ 1 นะคะ ที่คุณสมบัติคล้ายกับแบบที่ 1 ค่ะ ก็คือจะไม่ทำให้ตัวบวม ไม่ทำให้อ้วนหรือน้ำหนักเพิ่มนะคะ ลดอาการคั่งของน้ำในร่างกาย แล้วก็ 2 นะคะ ลดการผลิตน้ำมันของต่อมไขมัน ช่วยลดความมันของใบหน้า แล้วก็หนังศีรษะนะคะ ช่วยรักษาสิวที่มีอาการปานกลางค่ะสูตรที่ 3 นะคะ ก็คือยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดที่มีฮอร์โมน EE 35C ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ethinyl estradiol นะคะ 0.035 มิลลิกรัม แล้วก็บวกกับ cyproterone acetate นะคะ ยาเม็ดคุมกำเนิดในกลุ่มนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับสาวๆ ที่มีฮอร์โมนเพศชายในร่างกายค่อนข้างสูงค่ะทำให้มีอาการเป็นสิว ผิวมันมาก เป็นผู้หญิงที่มีขนดก หรือในบางคนที่มีภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบ ที่เกิดมาจากฮอร์โมนไม่สมดุลไม่ทำให้ตัวบวม ไม่ทำให้อ้วนหรือน้ำหนักเพิ่มนะคะ ลดอาการคั่งของน้ำในร่างกาย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับยาเม็ดคุมกำเนิด 3 สูตรด้วยกันนะคะ ที่รับประทานแล้วช่วยลดอาการบวมน้ำป้องกันภาวะน้ำหนักเพิ่มนะคะ แต่ก่อนที่จะเลือกใช้นะคะ ว่าเราควรจะใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดที่มีฮอร์โมนแบบไหนนะคะ เราก็ควรจะทราบก่อนนะคะว่าตัวเราเนี่ยมีฮอร์โมนแบบไหนในร่างกายนะคะ มีวิธีเช็คนะคะ เดี๋ยวตามเว็บไซต์นี้เลยนะคะ ก็ลองเข้าไปเช็คกันดูนะคะ ว่าตัวเราเนี่ยมีฮอร์โมนในร่างกายแบบไหน ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราควรจะรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดแบบไหนนะคะ ที่ให้เหมาะสมกับเราที่สุดนะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ก่อนที่จะเลือกรับประทานยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาเม็ดคุมกำเนิดหรือว่ายาอะไรก็ตามนะคะ ควรจะปรึกษาแพทย์แล้วก็เภสัชกรก่อนทุกครั้งในการเลือกรับประทานยานะคะ เพื่อให้ได้ประโยชน์มากที่สุดไม่เกิดผลข้างเคียงต่างๆนะคะ หากเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะ คลิปที่ให้ข้อมูลในการดูแลสุขภาพแบบนี้ กดติดตามช่องพยาบาลแม่จ๋าไว้เลยนะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพของคุณ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย